รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็แอบมากินกันแค่สองคน ค่ะคุณอีฟ วันนี้คุณบอมหายไปไหนคะ
เสียดายด้วยนะบอมไม่ได้มาร้านนี้บอมติดงานด่วนเดี๋ยวจะตามมาอีกทีก็คือคืนนี้เลยเสียใจด้วยนะเสียใจด้วย
ใช่แล้ว ใช่แล้ว อย่าเพิ่งน้อยใจกันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านใกล้วังนะคะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบของเรานั่นเอง เป็นร้านที่สวยงามมากๆเลย
เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่ ควรค่าที่จะต้องมาลองชิมกันก็ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวต้องไปติดตามกันเลยนะโอเคนะ
ไป ไปกินกัน ผมมองสาวทำงาน มา
อะไรเราโอ้โอ้โอเคโอเค
ทำงานทำงาน มาแล้ว หอมมากๆเลย
มาแล้วอาหารที่เราจะพามาชวนชิมวันนี้
ใช่แล้วค่ะ อันนี้คืออาหารกระเวทสอดสีนะคะ
อันนี้ก็เป็นขนมหวานชื่อว่าขนม หัวหิน
เฮ้ย
หัวร้านครับผมหัวร้านวันนี้ก็เลือกอาหารที่แบบออกแนวไทยๆหน่อยให้เข้ากับบรรยากาศของร้านนิดนึงนิดนึง
ใช่แล้ว ใช่แล้วเป็นอาหารที่น่ากินมาก เสียใจด้วยนะบอม
เสียใจด้วยนะบอมแม่
ใช่
ก็อันนี้ก็จะเป็นกุนเชียง ข้างในก็จะเป็นกุนเชียง
มีหมู
มีหมูสับเนาะปรุงรส
แล้วแล้วก็ห่อด้วยไข่
อ่าแล้วก็ห่อด้วยไข่แล้วก็ทอด น่ากินมาก
กินเลยแล้วกัน อย่ารอช้า ไปเริ่ม คุณอีฟคะวันนี้เราจะมากินกัน
โห น่ากินเวอร์อ่ะ
ต้องโยนนะต้องโยนนะต้องโยนนะนะต้องโยน กูมาเพลงให้หมด
<laughs> พี่เขายิ้ม
อ้าม รถไม่หารถไม่หา
อืม อร่อยอร่อย
เฮ้ยอิ่ม
แต่ยังไม่สุดแต่ยังไม่สุด
ใช่แล้ว ถ้าอยากจะสุดนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันต่อ
มีตลาดโต้รุ่งแล้วก็ซิเคด้านั่นเองรอเราอยู่
ชิเคดา ในช่วง
กลางคืนแล้วนะ
กลางคืนแล้วนะ
ก็ตามมานะ ตามมา อย่าเพิ่งจากไปไหน บ๊ายบาย
ตามมา
เดี๋ยวบอมมาด้วย
ชีวิตว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชีวิตว่าจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชีวิตว่าอาบแดดให้จน
ค่ะช่วงนี้กลับมาพบกับช่วง
กลางคืนแล้วนะ
กลางคืนแล้วนะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนครับผม
อยู่ที่ไหนคะคุณบอม
อยู่กันที่ night market หรือเรียกง่ายๆว่าคือตลาดโต้รุ่งของชาวหัวหินนั่นเอง
ใช่แล้ว
ซึ่ง
ถ้าเกิด
อ่ะอ่ะอ่ะเอาก่อนซึ่งถ้าสมมติว่าใครมาหัวหินแล้วมาไม่ถึงที่ตลาดโต้รุ่งของเรา
อ่ะมึงก่อนเลยก็ได้นะ
ก็ถือว่าก็ไม่ทำไม
ก็ไม่ทำไม ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้ามาก็มาได้
เพราะว่าคนเยอะรถติดก็ไม่จำเป็นต้องมา
ใช่คนเยอะมาก
ก็ไม่ต้องมา
ก็ได้
โอเค ซึ่งตลาดเนี้ยมาง่ายๆเลย มาง่ายๆเลย ถ้ามาจากถ้ามาจากกรุงเทพอ่ะ
กรุงเทพ
ขี่รถมาไม่เกินสองชั่วโมงถึงแล้วตลาดนี้ง่ายๆชิคๆชิลๆขี่รถมากินเบียร์กินเหล้ากันตามสบายอะไรประมาณนี้เนาะ
ไม่กินได้ไหมกินอย่างอื่น
ได้กินเหล้าไงเออแล้วก็กิน coconut เออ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 
เออจ้า ก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาของกินอร่อยๆในตลาดกัน
ขอบอกเลยว่าหิวมากตอนนี้
ได้ได้
ใช่โคตรหิวเลย
ได้ข่าวว่าที่นี่ของกินอร่อยเยอะมาก
ใช่หิวมากเดี๋ยว
นี่นี่ที่เขาบอกว่าดังๆคือไอติมไอติมปั้นนี้อ่าไอติมปั้นนี้
แล้วก็มีผัดไทยด้วย
ผัดไทยผัดไทยใช่ผัดไทยร้าน
แล้วก็ตีโลตีโล
โรตี
โอเค
เดี๋ยวกำลังโดนอ๋อ
เล่นมุก อ๋อพูดกับพูดไม่ถูกไม่ถูกโอเคอย่าเสียเวลาตามเข้าไปเลยปะ
ถูก ไปเลยเข้ามาไอ้แกนู่นไงนู่นไงอ่าร้านผัดไทย
อ่าถึงแล้วร้านผัดไทยที่เราพูดถึง
ถึงแล้วผัดไทย โอ้เห็นความหอมไหมกลิ่นควันกลิ่นควันมา
อือหือคนเยอะมากเลย ร้านนี้ก็คือร้านผัดไทยแม่ใหญ่ ที่เราบอกว่ามันเด็ดจริง ๆ ของโต้รุ่งนี้
ใช่
แต่รสชาติจะเป็นยังไงอะเรา ไปลองกันเลยดีกว่า
บอกเลยว่า
สั่งเลยสั่งเลย
ผัดไทยกับหอยทอดเด็ดแล้วใช่ป่ะเจอแม่ค้านี่เด็ดกว่าอีกนะ แต่ตาจิ๋วร้อย
ผัดไทยหนึ่งค่ะ หอยทอดหนึ่งค่ะ
สั่งไปแล้วอย่างละหนึ่งทีมงานมาเป็นสิบ
เดี๋ยวไปนั่งรอกัน
ไป
ไปนั่งรอกัน
ไป
โอ้
มาแล
ย้กินได้เลยกินได้เลย
ว กินเลยนะนี่
ขอปรุงขอปรุงอยากกินหวาน
นี่ผัดไทยเราต้องกินคู่กับมะนาว
มะนาวเล่นแม็กอีก
อ่า เล่นมุก
อ๋อ
คุณคุณไม่ทอ
ถูก
มุกเดิมตลอดอ่ะห้าบาทสิบบาท
นี่เราบีบลงไปเยอะๆบีบมะนาวนิดหน่อย
แล้วใส่น้ำตาลนิดหน่อย
เราใส่น้ำตาลเอง
น่ากินอ่ะ
อันนี้คือน้ำตาล
อันนี้คือพริก เหมือนปรุงอาหารเลยเนาะ <laughs> อันนี้คือน้ำส้มบุญชู
ดุนแชร์
<laughs>
นี่แหละคือมุกเปรี้ยวอีกแล้ว
อันนี้คือไข่ไข่ในหอยทอด
หมดน้ำตาลยังไม่
โอ้
เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
อืม
อร่อย
กรุบๆเลยใช่ไหมน้ำตาลอ่ะ
ตามจริงถ้าไม่ปรุงก็อร่อยอร่อย แต่บอมเป็นคนกินหวานเลยนะต้องใส่น้ำตาล
อืม
หอยทอดอร่อยมาก
ขอพูดภาษาแบบแบบตอนเราเข้าค่ายลูกเสือหน่อยเถอะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
เราจะทำดีที่สุด
<laughs>
อิ่มแล้ว
อืมอิ่มอิ่มถือว่า
หมดเกลี้ยงเลย
<laughs>
อร่อยจริงถ้าไม่อร่อยก็คงไม่เกลี้ยงขนาดนี้แต่ว่าเหลือผักไว้นิดหนึ่งนะเพราะเราไม่กินผัก
บอกเลยว่าใครมาหัวหินแล้วต้องมาลองกินร้านผัดไทยร้านนี้คือร้านแม่ใหญ่ของเรานั่นเอง
แต่ถ้าไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวก็รอบหน้าคราวหน้า
ก็ไว้ไว้ไว้คราวหน้าถ้ามาหัวหินก็ค่อยมากินได้รอบนี้รถอาจจะติดอะไรเงี้ยก็เลยจอดที่นี่ไม่ได้
<laughs>
ราคาก็ย่อมเยานะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทถือว่าถูกนะสำหรับตลาดกลางคืนแบบนี้นะ
ใช่แล้ว
โอเคต่อไป
ยอมยอมแพ้กันยังยอมแพ้กันยัง
ยางยาง
ระดับเราเรายังไม่ยอมแพ้ กินข้าวไม่กินหวานเขาว่ายังไง
สันดานไพ่
อาหารไทย
อ่าเรา
แต่เรากินทั้งอย่างรวมกันเลย
ใช่เรากินเหมือนพระ
เราเป็นพวกกินหมดนะคะกินหมดทุกอย่างกินทุกอย่างที่ขวางหน้า
<laughs>
โอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปตาม
ต่อไปไปกินตามไปกินโรตีกัน
อ้าวกินหมดเขาเรียกว่าสถุนนะ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปกินโรตีกันร้านโรตีที่ว่าเด็ด
ไป
ตำมาตำมา
ตามมา
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านโรตีอินเตอร์ ซึ่งเมื่อกี้กินของคาวแล้วเรามาตบตบปากด้วยของหวานหนึ่งชิ้น
ไม่เอาเอาหลายๆชิ้นเพราะหิวมาก
อ่าหลายๆไปตาม
ช้า
รีบเหรอ
เอาธรรมดาหนึ่งค่ะแล้วก็
ธรรมดาสอง
ธรรมดาสองค่ะแล้วก็กล้วยชีสหนึ่งค่ะ
เอาไม่เอาคนเลยไหม
มีไข่กับคนชีสด้วยกันนะไข่อยู่ชั้นล่าง
ฮะ
เปลี่ยนดิ
พี่ถ้าเป็นชีสอย่างเดียวได้แบบไม่เอาไม่ใส่กล้วย
เนี่ยค่ะมีมีมี
อ่าโอเคงั้นเอาเป็นชีสอย่างเดียว
ชีสอย่างเดียว
ชีสอย่างเดียวหนึ่งธรรมดาสองงั้นเหรอ
ครับผม
ค่ะ
สั่งแล้วสั่งไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสั่งไปสามหมดสามชิ้น
คนเยอะมาก
ดูการตีแป้ง นี่ตื้อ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 การตีห้าตีแป้ง
ใส่นมเยอะๆจะกินโรตีสักทีใส่นมเยอะๆใส่ไข่แค่ลงไปด้วยคงดีใส่นมเยอะๆไม่ต้องมากินโรตีทั้งปีใส่นมเยอะๆแล้วเรามารักกันไหมคนดี
ให้กรอบเฉยๆ ชีส
กล้วยเป็นโอ
It's the motherfucking Eagle Double G.
เอ๊ได้แล้วเรียบร้อย
ได้มาแล้ว
น่ากินมาก
พี่คะขออนุญาตหน้าร้านหน่อยนะคะ
ค่ะตามสบายเลย
อ่านั่งเลยค่ะ
อ่านั่งไอ้เหี้ยนั่งแดง อันนี้นี่แนะนำเมนูนี้เด็ดมากของร้านนี้ก็คือโรตีชีส ชีสยืดอ่าต่อไปเป็น
อันนี้โรตีธรรมดา
ธรรมดาเหมือนกัน
อันนี้ signature signature ของร้านเลย
ชิมชิม
โอ้ยกรอบมาก
โหร้อน
ดู เหมือนเหมือนเพิ่งออกมาจากไมโครเวฟเลยประมาณนี้
แม่แม่ลองย่าง ลองย่างของมันเกม
อร่อยอ่ะ อ่ะกินได้แล้วพวกเราแยกย้าย ไม่จ่ายตังค์เขาที
เออว่ะ
ยังบอกว่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงยังไม่ได้จ่าย
โอ้ยทำทำเนียนที่ลืมแล้วนะเนี่ย
เออโอ้ยเมื่อกี้ไม่น่า
เวสกา
อีบอมช้ามากดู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 มันเดิน
บอมบอมมันห่วงรถเอ้ยห่วงคิด
มันกินโรตี
พูดคำหยาบต้องเซ็นเซอร์ตืด
ถึงร้านแล้ว
เฮ้ยนี่ร้านป้านี้
นี่ไงนี่ไง
ไอติมเจนี้ที่โคตรดังเลยอะ
โหน่ากินมาก ไปไปไป
ไปจัดต้องจัดต้องจัดโหเครื่องหมดแล้วอ่ะแต่ก็ยังได้อยู่นะ
ใช่แล้ววันนี้มาช้า
เดี๋ยวไปดูกันว่าป้านี้มีไอติมรสอะไรบ้าง ไปดูกัน
วันหลังกลับ
นี่เราก็มาอยู่ร้านไอติมของป้านี้นะครับผมอันนี้ก็อยู่กับป้านี้นี่เองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่าใช่
ดังไปไหน
มามาแล้วครับเดี๋ยวกัน ป้าวันนี้ขายดีไหมเอ่ย
ดีจ้ะ
ดูจากของก็รู้แล้วว่าหมดไปแล้วเออประมาณนี้เนาะ แล้วแล้วปกติที่ร้านป้าเนี่ยมีไอติมรสชาติอะไรมั่งมีทั้งหมดกี่รสชาติ
มีทั้งหมดก็ประมาณเก้า
ประมาณเก้าก็คือเก้านั่นเอง อ่ะอันที่หนึ่งมีอะไรบ้างป้าเมื่อกี้เห็นอยู่
มีกะทิมีวานิลา
มีกะทิ
มีกาแฟ มีสตรอเบอรี่ มีมะม่วง
มะม่วง
มีชาเขียว มีชาเย็น มีลำ มีกาแฟ
กาแฟป้าพูดไปแล้วสองรอบนะครับผม
อย่าแซวป้าดิ
โอเคนี่เขาบอกว่าร้านเนี้ยจะเด็ดตรงเครื่องเคียงซึ่งเรามาช้าไปมันหมดเกือบหมดแล้วก็คือที่เราเมื่อกี้เราสั่งมาเราสั่งมีกาแฟเอ้ยมีช็อก
ช็อก
ช็อกช็อกโกแลต
ชอบชาเขียวสตรอเบอรี่
ชาเขียว ช็อกชาเขียวแล้วก็สตรอเบอรี่
แล้วก็พุทรา
ส่วน เครื่องเคียงก็เป็นพุทรากับลูกชิดนี่ นั่นแหละเรามันหมดไปตั้งเยอะแล้วเรามาช้าไปนิดนึงเออ
ของป้าเคยเข้าวังด้วยใช่ไหมถ้าถ้าหนูเคยแวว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 
ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อจ้ะ
ใช่
ใช่
สุดยอดตรงนี้
เขาว่าเด็ด
เราไปชิมกันดีกว่ามั้ย
เราต้องลอง
บอกเลยว่าขนมหวานร้านนี้ไม่ควรพลาดอีกหนึ่งร้านสำหรับชาวที่มาเที่ยวกันนะก็คือร้านไอติมปานิ อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งที่หัวหินของเรานั่นเอง ก็คือใครที่ยังไม่ได้มากินก็ก็ไม่ทำไมเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวมากินได้อะไรประมาณนี้
ป้ายังอยู่อีกยาว
ป้ายังอยู่อีกป้ายังอยู่อีกเนี่ยป้าขายตีสี่ตีห้า
เวอร์เวอร์เวอร์
ก็ป้าก็บอกว่าป้าก็บอกว่าอยู่อีกนานไงเออป้าขายอยู่ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยเนาะ
หมายถึงอยู่อีกหลายวัน
อ๋อ
อยู่อีกหลายปีอยู่กับเราอีกนาน
อยู่อีกหลายปี
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณมากคร
เราไปชิมกันดีกัว่า
บ แล้วก็ มันรวมหมดแล้ว อร่อย
เธอคือวันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักซะจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานอนคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
อยากกินเยอะจะอ้วกแบบนี้
Make it hot.
Make it hot.
Make it hot. Make it hot. Make it hot.
แม้ว่าโลกจะร้อน
ก็เดี๋ยวต่อไปเราเสร็จจากตลาดโต้รุ่งของที่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปสถานที่หนึ่งเขาว่าก็ขึ้นชื่อในสถานที่ท่องเที่ยวเป็นตลาดพวก handmade ก็คือตลาดชิคเคด้านั่นเองที่แบบตลาดชิคเคด้าเนี่ยมันจะตลาดแบบ เป็นของทำมือของทำมือทั้งส่วนใหญ่แล้วก็มีวงดนตรีมีการแสดงการแสดงอะไรเยอะแยะมากมายให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเรา ไปต่อกันเลยก็คือที่ตลาดชิคเคด้า
ไปกันเลย
กลับมาพบกับพวกเราคืนที่สองแล้วที่อยู่ที่นี่ที่หัวหินนะ ตอนนี้พวกเราสามคนอยู่ที่ตลาดสวนสีหรือที่ทุกคนรู้จักในนามซิคาด้านั่นเอง
ค่ะ วันนี้เรามาตลาดชิคาดานค่ะ ได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีของกินที่อร่อยมากๆเลยแต่วันนี้นะคะ เราก็จะมาหารับประทานนะคะ
ก็คือตลาดชิคาด้าแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับชาวหัวหินตอนกลางคืนกันเลยทีเดียวไม่แพ้ที่เมื่อวานไปเที่ยวกันก็คือโต้รุ่งตลาดนี้เป็นอีกตลาดแห่งหนึ่งที่แบบมีให้ทุนผู้ชมได้มาเลือกสรรสรรมากมายหลายสิ่งเช่นของตกแต่งอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยมาเดินชิลๆชิคๆในยามตอนกลางคืน โอเคประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรให้น่าสนใจได้บ้าง
ไปกันเลย
เลย
ตามมาเลยตามมาเลย
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't
และตอนนี้เราก็มาอยู่ในศูนย์อาหารของตลาดชิคาด้ากันแล้วแล้ว ตอนนี้เราก็มาแลกคูปองเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
ต้องใช้คูปองนะที่นี่ ถ้ามาอย่าลืมแลกคูปองนะ จุดแลกคูปองก็อยู่ตรงนี้ ไม่ใกล้ไม่ไกลหาได้ง่าย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรน่าให้ชิมมั่งตามมาตามมา
ไปหิว
Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
มาหัวหินไม่กินบาร์บีคิวได้ยังไง เจิมร้านนี้เลย เฮ้ย นี่มันแคไรนะ
แครอท
โอ้อาแครอทมาไป
คนละแครอท
ก็
ไป
ลองดังด้วย
ไม่ต้องกี่หัวแพงโอ้เอาแค่หลอกมาฝากอยากให้เธอแค่แรงแก่งของเธอจะแดงแดงมือสี
กันแบบนี้ถ้าขาดไม่ได้เลยคือน้ำมะพร้าวคือร้านนี้เลยดู
อยู่กลางทะเล
มีน้ำกับทรายชิคชิคชิค
พอเถิด
เอามาสับ
มาทะเลก็ต้องกินน้ำมะพร้าว
เขาเรียกเขาเรียก
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใด ไม่เคยเห็นใครมา
มีความรู้ด้วยนะติดอยู่ตรงกระบอกไม้ไผ่เป็นสรรพคุณของน้ำตาลสด อันนี้ของน้ำตาลสด
อันนี้ก็น้ำตาลสดเหมือนกัน
อันนี้ก็บอกเป็นสรรพคุณของประโยชน์ไม้ไผ่นะคะ
แต่ที่เรากินก็คือน้ำมะพร้าวจะบอกว่าสุดยอด
อ่าเชีย
หัวหิน
อ่าหัวหินหัวหิน
โยชิ ไปเราไปเดินดูของ
เห็นใครมา
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน
I Pineapple
Pineapple แพ้
Pineapple
พี พี เอ พี
ไม่ใช่
บอกเลยว่าที่ประจวบนี้ที่หัวหินแห่งนี้ไม่ใช่มีแค่น้ำมะพร้าวที่เด่นอย่างเดียวอีกหนึ่งอย่างที่เด่นก็คือสับปะรดของเรานั่นเอง
มีตารอบตัว
มี
ตา
เออไม่ใช่ บอกเลยว่าสับปะรดของประจวบหัวหินเนี้ยปลูกได้ตลอดทั้งปีไม่อดตายแน่ๆไป
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอก็ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าเธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้าซินเดอเรลล่าฉันคงกลับบ้านนอนแล้วร้องไห้ โอ้ นาฬิกาบอกว่าเกินเที่ยงคืนแค่เธอคนเดียวจะไม่มองคนอื่นบทเพลงยังดังใจยังหวังพบเธออยู่คอยเสมอคอยเสมอเมียงและมองส่องเท่าไรไม่เจอเธอขอสักครั้งอยากแค่ลองรู้จักเธอดูอาการเมื่อคืนนี้ต้องรอเธอคอยเธอมาคอยเธอมาส่งในตาวัน
อิ่มกันมากเลยนะครับผมท่านผู้ชม
จะแตก
มันจะแตกแล้วบอกเลยอาหารที่ชิคาด้านี้อร่อยทั้งนั้นเลยทุกคุณผู้คุณผู้ชม
ก็ตอนนี้ก็หมดเวลา
หมดเวลาแล้ว
ก็ก่อนจะจากกันไปขอฝากสถานที่แห่งนี้ไว้เลยนะคะ ก็คือตลาดซิกาด้านั่นเองมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ใครที่มาเที่ยวที่หัวหินก็อย่าลืมมาที่นี่นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่เลยของอำเภอหัวหินค่ะ
ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่เราไปถ่ายทำกันนะครับหนึ่งบ้านใกล้วังครับ
สองตลาดโต้รุ่งไนท์มาร์เก็ตค่ะ
และตลาดสวนศรีชิกาดาวสำหรับวันนี้นะคะ ที่ให้สถานที่สวยๆของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็พวกเราต้องไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ไว้เจอกันใหม่กับรายการเจ็ดชวนชิม ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ